ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่านิพพิทาสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องเพื่อความเบื่อหน่าย ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายธรรมห้าประการนี้ที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับ เพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ เพื่อนิพพาน โดยส่วนเดียวคือ หนึ่ง พิจารณาเห็นความไม่งามในกายอยู่ สอง กำหนดหมายความปฏิกูลในอาหาร สาม กำหนดหมายความไม่น่าเพลิดเพลินในโลกทั้งปวง สี่ พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง ห้า เข้าไปตั้งมรณะสัญญาไว้ภายใน ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกาย ปัญจกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ หกสิบเก้า หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เนื้อความในพระสูตรนี้พูดถึงเรื่องการพิจารณากายว่าเป็นของไม่งาม รูปร่างกายของเราไม่ว่าจะหล่อจะสวยอย่างไรก็ตาม ที่สุดแล้วก็ตกอยู่ในความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เกิดมาแล้วก็แก่ แล้วก็หายไปจากโลกใบนี้ ในเรื่องของอาหาร อาหารนั้นเป็นสิ่งที่ปฏิกูล แต่ว่าเมื่อตกแต่งดีแล้ว เมื่อกินเข้าไป ที่สุดแล้วก็แปรเปลี่ยน ให้เราเห็นว่าเป็นของปฏิกูล ในความเพลิดเพลินที่เราหลงไหล ความสนุกสนาน ความเพลิดเพลินเจริญใจ มโหรสพการละเล่น ที่สุดแล้วสิ่งเหล่านี้ก็จับต้องไม่ได้ นำมาซึ่งความทุกข์อยู่ดี ในเรื่องของสังขารทั้งปวง มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่ารูปของเราหรือว่าสิ่งที่มีชีวิตหรือว่าไม่มีชีวิต ที่สุดแล้วก็เป็นของไม่เที่ยง และมรณะสัญญา เราจะต้องคิดถึงความตายอยู่ตลอดเวลาว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องตาย สิ่งที่ดีในการพิจารณาถึงความตายก็คือเราจะได้ไม่ประมาทในชีวิตและวัยนั่นเอง อาตมาภาพจึงนำเอาพระสูตร อันเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟังเจริญพร